NaKaMa
Discord อยู่
แต่คอม S tier ไอ้บนสุดน่าเล่นมากเลยนะ Star Guardian Saw น่าจะแรงน่าดูคือแม่งน่าจะหายภายใน 2-3 วิแบบบรึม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 
ลองดิลองลอง
มันต้องใช้ตะหลิว
ลอง
ตะหลิวนี่ออกยากชิบหายรอบนี้ต้อง
คุณยูพี่ไอ้
Worth แล้วเพราะมันเป็น 50-50 นะเขาบอก
50-50ก็คือ50ที่จะเจอ normal กับ50ที่จะเจอ worst ใช่ปะ
แฉะ 50%
แล้วก็จะสุ่มอีก50สุ่มอีกที่เหลืออีกวิว
4 Worth
ก็คนละ25
แต่ Worth อันใหม่อ่ะมีโอกาสเจอเยอะกว่า
แต่ไอเวิร์ดนิโก้นี่โคตรโกงเลย
ไม่มีอะไรมันเท่า reroll แล้วกดยีกับ
ไปเล่นคาราโน่ไปควายอยาก reroll ไปเล่นคาราโน่ไป30 บาทกด reroll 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 ให้แอลทำกันนี่มันเลยนะปั่นหา3ดาวนะเอ้ยมา
โนก็เล่น คือถ้าตาหนึ่งคุณไม่มีสามดาวคือคุณไม่เล่นนะคะโนอย่าเล่นเลย
<laughs> อย่าเรียกว่าเล่นคาราโน่ถ้าหา3ดาวไม่เจอ
เออเรียกว่าเล่นคาโนเรียกว่าเล่น TFT
โอ้ย
<laughs> เว้นโป้งฉึกๆหลับอ่ะ
ก็ตอนนี้ขอยีนะ
ฮะ
ขอยีนะ
โป้ง
โปงหน้ามึงไอ้สัตว์
อะไรอีกทีนึงคืออะไร
คุณก็ต้องฉึกๆดี
ไม่
คุณผิดคอนเซปต์อ่ะคุณผิดคอนเซปต์อ่ะ
ผมจะเล่นยี ผมจะเล่นยี
โป้ง
ชึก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 
โป้ง
ฉึกๆ
โปงหน้ามึงไอ้สัตว์
no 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 no
โป้ง โป้งตีนมั้ง
โป้ง
ชึกชึก
ไม่เป็นไรผมไม่เล่น
มึงอยากกู
เฮ้ยไอ้นี่ได้ยีแล้วว่ะดูดิมันยีกับนักดาบสามมันนักดาบสามแล้วว่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊กอยู่ไหนติ๊กแสดงว่าเขาได้ยีจากด้านหลัง
เออ
อืม
เพราะว่าเวล3มันยังไม่เจอตัว3บาทเขาเล่นแน่นอนอะเป็นกูก็เล่น
ไม่ได้อย่ามาแย่งดิอุ้ย
โป้งไอแอลแพ้เลยจี
ใครร้องเพลงได้วะ หลับตามแคทบอยเหรอผมไม่ชอบเลยวะ
ใช่อุ้ยซาย่าสองดาวมีมาสเตอร์ยีเชนฟิโอล่าแบบนี้เล่น100%แต่ถ้าเล่นซ้ำตีเดียวก็น่าจะได้อยู่ใช่ไหมนาคามะ
ที่เดียวได้ลงไปเอา item นะ
ผมก็ลองไปเอาให้นะโป้ง
โอ้เชี่ย
<laughs>
<laughs> ไปเรราขันฟิว knock up แม่งแคบมากเลย1 hex ก่อนแม่ง knock up 2 hex อะ2ช่องอะโคตรแบบคือตัว2บาทอะไม่ควร knock up กว้างขนาดนั้นเฮ้ยเว้นอุ้ยอะไรอะ
โอ้โห
โป้ง
งั้นผมเล่นไอ้นี่แหละ Star Guardian Sorcerer Star Guardian 6 Sorcerer 6อะเพราะว่ามันได้ตะหลิวมาแล้วอะมันตะหลิวใช้กับอะไรวะ
ให้น้ำตา
Star Guardian ก็คือต้องใช้โซลกาเปล่าวะมันใช้โซลกาด้วยเหรอทำไมต้องใช้โซลกาด้วยวะโซลกามาฮิวมาเราจะเล่น
มีคนจะทำนักดาบ
S tier ที่อยู่บนสุดฮะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร
เชี่ยแม่งมียาโอะแล้วพี่ไอ้ดูเชี่ยนี่แม่งแย่งผมเล่นอีกแล้ว
เฮียอะไรเนี่ย
แม่งแย่งผมเล่นอีกแล้วว่ะไอ้สัส
ยอกหน้าเลย
เฮียอะไรเนี่ยมึงยังไม่ว่าที่หนึ่งเลยที่หนึ่งก็มียาโอะ
ยอกหน้าเลยเป็น
ก็นั้นเห็นแล้วก็ตอนแรกคุยกับพี่ไอซ์ไปแล้วว่ามันมีแค่สองคอมผมจะเล่นไงแกล้งจริงเอ้ย
ยอกหน่อยยอกหน่อยเลย Star Guardian ปุ
เฮ้ยมีคนเล่นนักดาบอีกแล้วนักดาบเยอะไปไหนเนี่ย
อันนี้แม่งล้างดาบหกแล้วอ่ะพี่ไอซ์
แตกไอ้เว้นแตก
เออเนี่ยกูสาตัวครบ
<laughs> บอกเลยเว้นแตก
พี่ไอซ์ผมอดเล่นนักดาบเก้าแน่เลยไม่ต้องนับดาบเก้าหรอกยาโอกับยีกูเนี่ยเกอร์ขอร้องเอ็นเรียวขอร้อง
อยาก ได้ได้
ให้เราสั่งกันบอกทำไมไม่ลดให้เก็บ30 บาทเหมือนเกมข้างบ้านอ่ะพี่ไอ้
อืม
อ่ะ Star Guardian 6 5 Star Guardian 6 ผมชนะเวล6อะนะ
โอ้นักดาบให้ตายเหอะนักดาบหกสองคน
ต้องรีบอัพเวล7เพื่อหาเซอร์ลาสเช่นเคยครับเลิกเรียกเซอร์ลาสเถอะเรียก Xearth เท่กว่าตั้งเยอะนี่ผมจะยอกหน้าคุณ ที่ชื่อเว้นเป็นไร เว้นเป็นไร เวท3เวลคอร์ด4อันนี้
โอ้เจอนักดาบหก
5ลัก6 จะได้ Star Guardian 6หรือเวท6ครับ
เอ้ยราคันอะไรอ่ะ
จะได้เป็น
พี่ไอ้ราคันคืออะไรอ่ะ
Star Guardian 6 เวท6 ใช่ครับรู้แล้วไงอะไรนะก็
ราคันคืออะไรอ่ะ
ทำไม มาคันเขาเรียกว่าฝากของ
คือ อ๋อฝากของ
ไว้ในกายเธอจริงๆระบบอีกหนึ่งระบบที่ผมอยากให้เขาทำตาม
ไม่ยอม
คาราโน่นะ คือเหมือนแบบทำไงก็ได้แบบกดแท็บหรือกดอะไรก็ได้เพื่อดูความคนอื่นโดยที่เราไม่ต้องไปย้ายหน้าต่างเนี่ยอันนี้เราย้ายหน้าต่างเราก็จะเห็นใช่ไหมนักดาบ6อะไรเงี้ย คือมันขี้เกียจย้ายอ่ะกดแท็บเลยก็ได้ยาโอนักเวทครับชาเย็นโกโก้2รอบชาแชท
อะไรคือชายหญิงโกโก้สองรอบอ่ะ
<laughs> โอ้ยเยงเกงโก้ไง
งง อ๋อ
โอ้ยเยงเกงโก้ถ้าเราเลเวล7เราก็จะได้เวท4เฟรระขันนะ กระโดดนี่แน่
นี่แน่ไอ้ปานาเนอร์ไอ้สัตว์เล่นคอมซ้ำมากูเหรอ
เขากับพี่อะไรเฮ้ยซับด้วยกันเลยวะเอ้ย
The best คอมซ้ำเหรอฮ่าฮ่าเวท4แล้วครับทุกคน รอบนี้ไม่มีใครเล่นเวลคอร์ดเวลคอร์ดผมส่งดาวง่ายแบบง่ายมาก เวล7แล้วครับเราจะมาลุ้น 1% กันว่าเจอหรือไม่ไม่เจอเราก็บีบเวล8อยู่ดี
โอ้ย โอ้ย
บอกปาก
ปกปักปะปักกระปม ราคันนี่มันสุดยอดจริงแม้จะโดน nerf มาซินด้า2ดาวขาดเนโคตัวเดียว2ดาวงั้นปล่อยเซอร์ละปล่อยยาวเอาปล่อยยาวเพื่อที่จะ up level
อ้าว
เพราะคนนี้คาสลีนักดาบเหมือนเซตหนึ่งเลยคาสลีนักดาบอะผมเคยเล่นอยู่สนุกเลย
เจอแต่นักด่ามาก
เวลคอร์ดของผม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 อ้า
เฮ้ย
ก็อยากติด
สัตว์เอ้ยน้ำตากู
โดนแย่งต่อหน้าต่อตา
<laughs> ส่วนพวกของแท้งกับเฮกเทคกันเบสนี่เดี๋ยวเราย้ายโยกไปให้เนโค
ทำอะไรไม่ได้ละ ยังไม่ได้ item อะไรเกี่ยวกับตีแล้วเนี่ย
ไปเลยสาวน้อยหลักคัน โอ้สาวน้อยหลักคันนี่มันอย่างถึง โอ้อาลี3ดาวว่ะ อาลี3ดาวว่ะคุณผู้ชม
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ชนะ6 stack ติดอุ้ยชาโคอะไรอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิ
เบาชาโคเบา
อุ้ยแพ้
อุ้ย
หูยขอแค่หนึ่งแจ๊ะให้บาร์เนอร์เขาเงียบเลยอ่ะพี่ไอ้
<laughs> เขาตายไปแล้ว นี่คนแตก
เขาตายไม่บอกเลยตายแบบไปจากไปอย่างเงียบ
เจอแต่นัก
<laughs>
ฝันว่า
ด่ามาก
เห็น
เว้น
ไอ้ตา
เงียบๆไปไปดูอีกทีอ้าวเฮียตายละ
มอไฟยืนนี้ไม่ดีนะมัน
เจอแต่นักด่ามาก
ดูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
งื้อเหรอ
เออ
<coughs> โอ้ย
โอ้ยโดนเชนตีเนี่ย
ปงเป้งเหรอ
โดนเชนเออไม่โดนดิสอาร์มแพ้เลย
ผมเรียกว่าปงเป้ง
โดนเชนดิสอาร์มแพ้เลย
ปงเป้งเหรอ
ผมได้รอบหนึ่งว่ะแพ้ผมใกล้แล้วว่ะ
พี่ยังไม่แพ้เลยว่ะ
ผมใกล้แล้วผมใกล้ละ
ใกล้ชนะ
ใกล้แพ้เนี่ยไอ้สาได้
เราต้องบีบไปเวล8ครับนั่นคือ2ดาวหมดแล้วดูดิตีนี่คือแบบ perfecto ผมบอกเลย
อ้าว
ต้านเวท
โอ้
ใครคนหนึ่ง ป๊อปปี้ต้องเอาออกเฮ้ยป๊อปปี้เอาไว้ก็ได้
โอ้โห
ผมอยากเล่น rank TFT กับพี่จังแชทบอกมาผมลง3คนแล้วครบอยู่แล้วครับ
เจอใครไม่เจอ เจอใครไม่เจอ
เอ้าเจออึมเจออึมเจออึม
ที่มาตัดผมอ่ะเราเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
เจออึมเจออึมเรายังไม่เคยเจอกันเลยนะเราเพิ่งมาเจอกัน
แล้วเจอตอนกูรอบสุดท้ายไง
เอ้ยชนะชนะ อุ้ย
ขอเหอะขอเหอะพี่ให้เฮ้ยแพ้
อลิมัน3 ดาวอ่ะอลิมัน3ดาวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบีดีเทสทูเดเมจอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยรอดรอด
ไม่มันไม่แตก
เกือบไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โดนทูเดเมจไปอัพเวลเลยเหรอมึงเนอะ อุ้ยมาแล้วว่ะลงตาหน้าก่อนตานี้ลก เว้นเซรามาแล้วหลังจากอัพเวล
ผมว่าผมน่าจะตายตานี้แหละ
เราจะได้เห็นเซราสตาร์กระเด้งกันแล้วทุกคน
โอ้โหแพ้เนี่ยเจอเมดอินฟิลเนี่ยไงลาก่อนครับผมจะรักพี่ตลอดไป
ไปคุณดูตี้ผมต่อเลยสุดยอดมาก
อุ้ยรอดรอดรอด มาตะกี้แบกปับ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 ไอ้เย้ยเคเย้ยเคโค
คุณมาดูตี้ผมต่อเลยคุณดูตี้ผมต่อเลย
นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยัง
รอดรอด
ไหนเว้นวะ
รอดไปอีกหนึ่งรอบมีอะไรของดีไหมนะนี่ไงผมจะเอาให้พี่ดู
ให้ใครให้ยีดิ
นี่ไงเออไอ้เหี้ยยีของเต็มไอ้สัตว์
โกงนะเว้ย โอ้เต็มยัง
เต็มเพราะว่าอะไรเต็มเพราะว่าใส่
เต็ม
recover bow
เว้นเต็มพร้อมนะS tier เรามาดูกันว่ามันจะเถื่อนขนาดไหนนะฮะ
ผมจะใส่ให้ เออไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกไม่ออกเลยไอ้สัตว์นี่แล้วกันแรงดิ
เวท6สากาเดียน6
โอ้โห
เวท6สากาเดียน6ครับผมจับมือพร้อมกันครับสลัด
เฮ้ย
โคตรแรง
พี่ไอ้ลาก่อนผมรักพี่ตลอดไป
ไปแล้วเหรอ
ผมเจอชาโคผมเจอชาโคจิ้มหลังเหมือนพี่อะ
ไม่แตก เฮ้ยเหลือหนึ่ง
เฮ้ย
เหลือง่ายเหรอ
มีไปตายเหรอวะซีมี
ไม่ไหวละ
พี่แอกก็หานี่ดิหาดักสไตล์ตัวหนึ่งหาเบอร์เก้าอ่ะเออ
ฮะโอ้โห
หาดักสไตล์ตัวหนึ่ง
แค่นี้ก็โกงชิบหายแล้วไปเลย
เบอร์เก้า
ไหนผมขอดูสลัดดิโอ้ดูมานาเด้งมาแล้วครับ ปิ้วปิ้วอยู่ไหนนะ skill นี่มาแล้วปิ้ว
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
ดูแม่งยิงไง
บ๊ายบายครับ
เป็นแต่ครับ
ของเขาอุ้ยโซกะโซกะลืมซื้อโซกะโซกะมาอีกตัวโซกะ
นักดาบ
เออนักดาบแม่งเยอะเกิน
มาอีกตัว
เนี่ยสตาร์การ์เด้นหกจอมเว่หกสตาร์
เอาแค่นี้แหละ นี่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 ตามเว็บเลยนี่นี่ตามเว็บเลยนี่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 
เออเออ ตามเว็บเลย
นี่โกรธแทงเหรอ
ใช่ในกดต้องแทง
ชนะเหรอ
เอาให้ใครเนี่ยบัตเตอร์เนี่ย
<laughs>
<laughs>
ให้
โซลกะตีดูดเลือด
อาลีเด้
ทำไมซินด้าไม่มีของเลยอ่ะ
ก็ของมันมาอย่างเงี้ยให้ทำไงแค่นี้ก็แบกได้แล้วนะ จริงๆเวทอ่ะ ไม่ด้านหลังไม่ต้องมีของก็ได้เว้ยเพราะว่ามันแรงด้วยเวทอยู่แล้วไงมันต้องการแทง
เออ นี่แหละตัวผม
เนี่ยมันต้องการแทงเว้ยตลาดยิงไม่เบสเลยเลยปิ้ว ปิ้ว ปิ้วโหอาลีแม่ง damage แบกอยู่คนเดียวเลยวะ
พี่ไอ้เจอคาตานินปาดพี่แน่ 3.5 วิ
ก็มา คาทารินปาดใครเนโคกูยืนข้างหน้าคนเดียว
เออว่ะ
คุณจะปาดใคร เบาะ หูหายหมดอ่ะเชี่ยแรงเกิน
อ๋อ
อาลีเนี่ยแหละแรงเกิน อุ้ยหิวสกายหิว ระเบิดเวลา
เหลือดาร์คสตาร์กับนักดาบ
จอมเวทแปดจอมเวทแปด
ระเบิดแปดอะไร ต้องกูต้องเวล10แล้วจัด
จอมเวทแปดจอมเวทแปด
แปดเฉย
จะไม่แปดจะไม่แปด
เร็วเร็ว NaKaMa
หาโซกา3ดาวให้ดูป่ะ
รับเลย
ของแม่งโหดจังวะวินักดาบอะไรคนนี้ นักดาบ7ตีเร็วหรือจะมาสู้วิ เคียวแรงเกินเหลือตัวเดียวระเบิดเวลาฮ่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 า ฮ่า
มันจะดักพี่อะพี่ไอซากาลิตอะ
อีอันนี้
เจอเซอร์ลาดผมยิงเร็วแน่
เปล่า
จินด้า3 ดาวโทษทีจินด้า 3 ดาวโทษที
มันเอาเซราเอเบสไปไง
ระเบิดเวลา วิ
เวลเก้าดิตักตา
ไม่อัพไม่อัพไม่อัพ
เร็วเร็ว
no no no
แล้ว
เซอร์ลาดยังไม่เจอเลยใครซื้อดักกูเนี่ย เฮ้ยอะไรจินอินคิวอะ
มีคนตีเล่นดาร์คสตาร์อยู่พี่ไอ
ดักตาก็ดักตาดิ นี่อะดักตานี่อะดักตานี่อะดักตา นี่ไงดักตา นี่ไงดักตาอุ้ยนี่ไงดักตานี่ไง
มีอุ้ยนะมีอุ้ยนะ
มี
มีอุ้ยนะ
มีอุ้ยมีอุ้ย
ไอ้เหลือดักตาไอ้เขาเวล7เองดักตาใครจะ3ดาว
ไหนอะสุ่มทั้งหมดเลยดิ
ไม่สุ่ม50 บาทสุ่มทำไม
สุ่มไปเลย
จะเก็บดอกเบี้ยไปสุ่มอย่ามาจุนจ้านกับผมได้ปะ
<laughs>
สุ่มไปเลย
เวทที่ผมชอบอย่างนะซีซีเยอะดิ มีแค่นี้มีลักกับโซอี้อะ2ตัว ลัก LE โซอี้เป็นตัวเดียว ยิงไปสลัด ไม่เห็น skill สลัดเลย
เออผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
มันเป็นเม็ดเล็กๆย้อยๆแบบปุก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 อะ
เร็วรีโลให้หมดเอายังนี่หว่า
ระเบิด
ใส่ให้ใครเนี่ยเลยครับเนี่ย
เวลา เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
อาลี
ล่าอะไร item อะไรเนี่ย
ที่เป็นอะไร ใส่อาลีไง
หลายทีแล้ว item อ่ะ
โซกาเร็ว
ใจเย็นใจเย็นอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกอัพเวลปะ
ลองอัพเร็วซูม เอา ไหนโซกาสามดาววะ
เออว่าอีกตัวเดียวใช่
พี่ เออพี่ชนะแล้วไอ้หนุ่มผมสุ่มหมดแล้วเมื่อกี้ เน้นสามดาวมาไม่เท่อะ
ไม่ได้อ่ะไม่เจออ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ไปสุ่มอัพเวลอ่ะมันชนะอยู่แล้ว
เอาก็เอาดักก็คุณบอกให้เอาดักสตาร์ลง
โอ้โหกูบอกตั้งแต่ชาติปางก่อนไปดู
นี่ไงจินตายละจินตายสลัดผมเก่ง
จินเอามาทำไมกูถามก่อน
ก็เอาบับดักสตาร์ไงเนี่ยสลัดจะได้เก่งไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ต้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันไม่อลังอ่ะมันต้อง
ระเบิดเวลาฮ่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 า
ถ้าพี่จบแบบโซลกะสามดาวเนี่ยเฟี้ยว
เอามาทำปกอ่ะทำปกอ่ะตัวกาสามดาว
เออ
ลบ36
บวก45ครับน้องๆก็คอม S tier ครับน้องๆ
ไอ้
แต่สิ่งที่ควรมีก็คือตะหลิวครับน้องๆถ้าน้องๆมีตะหลิวน้องๆก็สามารถเล่นคอมนี้ได้นะครับน้องๆแหนรอบนี้นักดาบ
น้อง
ก็ถึงบอกไงสี่คนในสัตว์
เกอร์ 1ไอเว่น 2ที่5 3ที่3 4 4 <laughs> ตี้เว้น
ก็ไอ้เกอร์อ่ะผมก็ตอนแรกผมคิดว่าแบบ
ๆกูเล่นกับโหมดปกติเลย
นักดาบ4ตี้ผมอย่างชอบเลย
เออ ไม่เป็นไรอย่างไรผมไม่จบที่แปดเงี้ยกระจอกจบที่แปดไปละ
<laughs> นี่ไงดักตานี่ไงดักตานี่ไง
มีอุ้ยนะมีอุ้ยนะมี
<laughs>
ขอยีนะ
โป้
โป้งหน้ามึงไอ้สัตว์